ตอนนี้อยู่ที่ชุมชนสามร้อยยอดบ้านเกาะมอนนะครับที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย อันดับแรกก็ทำพวงมโหตรนะครับใช้ในงานบวชงานมงคลต่างๆทำจากกระดาษสามีคุณลุงน่ารักมากสอนวิธีการตัดผมเองไม่เป็นเลยนะแต่ก็ลองทำดูสนุกดีครับ มี บ่อปลานะครับเป็นเหมือนสระปลา ปลาเยอะมากนะครับ ต่อมาก็จะมีข้าวหลามนะครับเป็นข้าวหลามอันเล็กนะครับที่ทำจากต้นอ้อครับเพราะว่าข้าวหลามส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่ใช่ไหมฮะอันนี้มันเป็นอันเล็กไงก็เลยต้องใช้ต้นอ้อทำแล้วก็มันพอดีคำพอดีสำหรับใครที่ชอบกินนะครับนะครับแล้วก็จะมีการทำรอบดักปลาเมื่อกี้นะครับก็ไปนั่งถามพี่ๆว่าเออทำยังไงเพราะว่ามันก็เป็นวิถีชาวบ้านจริงๆครับที่มาอยู่ตรงนี้ มีเมี่ยงด้วยนะครับบัวตูมเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นเมี่ยงดึงใบมาทำเป็นเมี่ยงกินได้อร่อยมากนะครับแล้วก็ส่วนบัวที่มันบานแล้วเนี่ยนะครับนำเกสรมาทำชาที่กินไปเมื่อสักครู่นี้อร่อย อร่อยแล้วก็ไม่คิดว่าจะจะทานได้นะแต่ก็อร่อยจริงๆครับ ครับแล้วก็มีตัวลูกประคำร้อยประคำนะครับแล้วก็จะทำเป็นเหมือนเป็นพระก็มีนะฮะแล้วก็มีเป็นรูปปั้นเกศละหิน สวยๆนะครับที่มาก็ลองมาซื้อกันได้ นะครับมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันนะครับมาซื้อผลิตภัณฑ์จากพี่ๆเขา มีปลาหวานปลาแดดเดียวที่ขายอยู่ที่นี่นะครับซึ่งปลาธรรมชาตินะครับมันจะมีรสชาติที่ดีกว่าปลาที่เลี้ยงในบ่อที่เลี้ยงเป็นเพื่อการค้านะครับอันนี้เนี่ยเป็นปลาธรรมชาติจริงๆซึ่งอันนี้ก็เป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่ครับที่อยากให้ทุกคนลองมา ลองมาสัมผัสดูก็เมื่อกี้ได้ไปล่องเรือมาด้วยล่องเรือชมดอกบัวเป็นวิวที่สวยงามมากคือทุกๆอย่างที่เห็นตรงนี้มันสามารถที่จะทำมาเป็นกิจกรรม ทำมาเป็นรายได้ของชาวบ้านและผมผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าใครลองมาเที่ยวในแนวนี้ดู จะมีความสุขกลับไปไม่มากก็น้อย